สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
เลยครับ
channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับโปเกมอน TCG
จีออนไลน์
ออนไลน์นะครับ วันนี้เนี่ยไม่ได้มาเปิดของตัวเองนะครับ เพลินมีลูกเพจใจดีนะครับ อยากให้
รูปเพจน่ารัก
ใช่ครับเขาอยากให้เราเปิดให้นะครับ ซึ่งน้องเขามีทั้งหมด 101 ซองนะครับ
ทำไมมีอีกหนึ่งซองมาด้วย
ไม่รู้เหมือนกันคงเป็นแถมมา แต่ว่าไม่เป็นไรครับ
ปะ
คือน้องคนนี้ชื่อน้องนายนะครับ เขาจะให้เราเปิดให้นะครับ แล้ววันนี้เราจะเปิดกันยาวๆเลยรวดเดียวเลย100 ซอง
แบ่งกูด้วย
โอเค ขอ11 ซองก่อนแล้วกัน
<laughs> อ่ะได้ ก็11 ซองไง
เปิดทีละ25เลยดีไหม
ได้หมดแหละ
งั้นพี่ฟูเปิด26ก่อนเลยนะ เปิดจะเหลือ
โอ้ น้องเขายังไม่มีอะไรเลย
75 ใช่น้องเขายังไม่เคยเปิดซองนี้เลย เขามี
โอ้โห
โอ้โหมาซองแรกเป็นไงล่ะ
โอ้โห ตาเหลือกแป๊บ
จัดไปบาชักเคนนะครับ
เกิบบาชาโม่นั่นเอง
บาชิเคน
โอ้แต่เมื่อกี้ไอ้นี่เลยนะไอ้เป็นอาร์ตอะไรนะ
SR
SR
ตึ้ง
ช่างมันเถอะ
ถ้าเปิดซองนี้รัวๆเนี่ย สิ่งที่น้องเขาจะได้แน่ๆก็คือน่าจะ deck คารามาเนโล
จริง
แต่ว่าน้องเขาต้องไปหาเลเวลบอลอยู่ดีนะ แต่ก็
โคนี่สู้สุดใจด้วยปะ
ใช่พวกที่อยู่ชุดที่แล้วนิดหน่อย
แต่ตามนิดตามหน่อยเอ้ย
เงียบเงียบกิ๊บ เฮ้ยแต่มาถึงซองแรกใน SR นี่ก็ถือว่าโหดอยู่นะปั๊บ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 
เออ โหดเกิน หรือว่าหมดพลังแล้วเนี่ย
หมดพลังแล้วปาเข้าไปที่ซองที่6แล้ว ซองที่ 6ต้องมาแล้วซองที่6ต้องมาแล้ว
หมดพลังแล้วเหรอ
มาแล้วมี2ใบ นี่ไง SR 2ทีติดเป็นไง
เอ้ยไง เฮ้ยทำไมนาย
ฮาปีนั
ฮาปปี้นะ
ท
จริงๆของเราก็มีนะไอ้รูปเนี้ย
มีเหรอไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีรูปธรรมดา
อันนี้ โอ
เอ้
เอ้
ย
ยหมีน้ำว่ะ
มีน้ำ
น้องบอกเอาตัวพวกวีก็ได้นะพี่
ฮึบ
เออ
นี่ไง
นี่ไง
เซราล่ามาแล้วบาชาโมเซราล่าชัดแล้วได้แล้วน้องเขาอาจจะได้ deck ไอ้นี่วะ
เออ
deck บาชาโมเซราล่าวะ
เนาะ มีแววมาก
มีแววมีแวว
กูยังไม่เห็นปลาหมึกสักตัวเลยเนี่ย
ปึ้งปลาหมึกมันก็ออกยากนะ
ก็มันไม่ได้ออกง่ายนะ
ทำเป็นล้อเล่นไปปลาหมึกก็ออกยากนะ
ก็เมื่อกี้แกเปิดไปกี่ซองแล้วนะยังไม่เห็นสักตัวเลย
เยอะ ใช่เยอะอยู่ นี่ไงยาดงมาทำไมวะเนี่ย
เอ้ย มาทำมันนี่น้องบอกตัวนี้ไม่ต้องเอาก็ได้พี่ ไม่สำคัญ
ปั๊บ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 นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่ง
นี่ไง หนึ่งตัว
ฮึม
น้องบอกถามผมไหมว่าผมอยากเล่นปลาหมึก
คือหมวนนี่ไง 2ตัวแล้ว
อ้าวสองตัวเลยนะ
นี่ไงเลพาดัส
เลพาดัส
เลพาดัสนี่ก็เป็นหนึ่งในอะไหล่ deck ไอ้นี่นะมุเกน
มุเกนแต่น้องเขาคงยังไม่มีนะมั้ง
ถ้าน้องเขาไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเล่นมุเกนเนี่ยค่อนข้างยากมากเลย
เพราะว่ามันต้องเก็บเยอะ
เพราะว่ามันต้องเก็บเยอะด้วยแล้วมันก็ต้อง
เก็บมุกเกน
ใช่แล้วก็
4ตัว
มุเกน 4-3
เออ 4 3
ค้างคาว4ตัวเงี้ยยากมากเลยที่เล่น
เออยาก แล้วราคามันก็จะโหดร้ายเนี่ย
อ๋อ ใช่ราคามันก็จะโหดละ ฮึบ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 
ขนาดของจริงยังราคาโหดเลยจ้า
นี่การ่าทันเดอร์
โอ้ ย ของจำเป็น
ได้ใช้แน่ๆนะครับ
อันนี้ของจำเป็น อันนี้เขาเรียกว่าของจำเป็น
ถูก เปิดมาได้กี่ใบแล้วเนี่ย 4-5 ใบแล้วเนาะ
น่าสิ
เอ้ยไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยไปต่อยาวๆชึบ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 
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เงียบ
หมดแรง
หมดแรงไอ้เหี้ยหมดไฟด้วย
ไว้
เพียบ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  โอ้โห
โพลีกอนแซด <laughs> โอ
โอ้โห โอ้โห้ อึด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 เฮ้ยไหนนี้เพิ่งมีว่ะ
เอ้ย
แต่ไม่เป็นไรต้องใช้4ใบ โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเหลือ81แล้วเนี่ย
ใช่ แกจะไม่มีเพิ่มอย่างอื่นเหรอ
มีดินี่ไงมาแล้ว มาปะล่ะ
อุกามอสจิ๋ว
ชุดหน้าอุกามอสที่เป็น V เล่นได้นะ
เออ จริง
เห็นมีเด็ก
เห็นมีเด็กด้วย
ไฟหลาย เห็นมีเด็กเป็นของตัวเองด้วย
งงง
ตอนแรกไม่คิดว่าอุกามอสจะมีเด็กนะครับแต่ก็มีจริง
คนเราอยากจะเล่น
ๆมันต้องมาอีกสักใบสิ
อะไรอ่ะ
ฉันเหลืออีก3ซองเนี่ย
เออ
ต้องมาเพิ่มแล้วต้องมาเพิ่ม แล้ว
น้องบอก หน้าปกซองยังไม่มีเลย
แผ่ว แผ่ว แผ่วแผ่วสัตว์
โอ้โห โอ้
ขออันนี้กับอันหน้า
โอ้
นี่
โห น้องบอกว่าตัวหน้าปกยังไม่มา เอาหมาดำไปก่อน
เย็ด
ขอดูรูปชัดๆ
มาดำเอเอ เย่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 
ดีใจเหมือนของ
มาแล้วเว้ยดีใจเหมือนของตัวเอง
ดีเองเปล่า
ซองสุดท้าย ของพี่ฟุ
ดีใจเหมือนของตัวเองแต่เปล่าของน้อง
ของน้อง
ไม่ได้เกี่ยวกับกูเลย
แล้วม้าจิตเราเปิดไม่ได้เลยนะ
ใช่
โอ้โหเป็นไง
โอ้ อยากได้ทอนดา <laughs> เดี๋ยวนะ
สองซองติด เป็นไงทอนเนดัส
ขอรี
มี25เปิดไปถึง50มา
โอเค เปล่าต้องรีหนึ่งที
เฮ้ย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 แต่หน้าปกมันเป็นเดี๋ยวนะหน้าปกมันเป็นไม้น้ำแข็ง
เอ๊ะ เออ ผิดปก
ผิดปก
ไปหน่อยนึง อะไรอะเดลิวคืออะไรอะ
มาแล้วมาแล้ววันนี้ถือว่าดีถือว่าดี
เออ
ไม้เอเอ โอ้โห
คาลินมาไงอีกเนี่ยโอ้ย
เงียบกรีบ
ทำไง
เฮ้ยวันนี้เราออกของดีนะก็ออก SR ไปแล้ว2ใบและ AA ใบหนึ่ง
น่าสิ
ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่อง
โอ้ยบิมออน
บิมออนบิมออน
บิมออน
ปลาเร็วดิ ปลาโชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์ศักยภาพหน่อย
ใช่โชว์หน่อยสิ 4 ตัวแล้วนี่
ครบแล้วร่างใหญ่มายังเนี่ย
ไม่เห็นสักตัว
โอ้ยังไม่เห็นสักตัวร่างใหญ่เนี่ยจะเล่นยังไง
น้องบอกกูอยากเล่นเหรอ โอ้ยทำไมของกูมันเงียบจังวะ
6 ซองนะนี่2ที่6อันเนี้ย
นั่นน่ะสิออกให้กูหน่อยเหอะ
ออกได้แล้ว2ที่6ก็ต้องมาได้แล้วกูว่าน้องได้เล่นเด็กฮาปินัทยังมาแล้ว2ตัว
กูว่า นั่นสิ
คือถ้าเปิดได้2ตัวเล่นได้เลยนะ
ทำปีนั้นเล่นได้แล้ว
น้องก็จะเล่นฮาปินัทได้แล้ว
ถามนะว่าน้องเขาอยากเล่นอ้าว
นี่ไง
หมึกหนึ่ง
มึกหนึ่งเอ้ย ดีใจเหมือนได้ของตัวเอง
ไม่เกี่ยว
เอาวะมาชโม่วะ
ไม่เกี่ยวเลย
top ของรุ่นวะ
เธอได้
top ของรุ่นของอีกถ้าเป็นของไทยก็เป็น2ยอดนักสู้นะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือ top ของ2ยอดนักสู้เหมือนกันนะครับ
เห็นไหมจิมิเลียน
มีจิมิเลียน3ตัวนะครับ
อีแซงคูด
คือมึงแม่งเหมือนแบบออกแบบมาเพื่อให้รู้ว่ามึงต้องเล่นกับอีทีเลียนอ่ะ
เนาะ แซงคูดนอนตายอยู่ตรงนี้ โอ้สุดยอด้มาคู่กับปลาหมึกว้า
โอ ว้าวว้าว
ว
เอาว่ะ
ไม่ ทำไมตอนเปิดของตัวเองไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ <laughs> คืออยากบอกว่าชุดนี้นะเปิดเองนะเกลือเกลือ
เน่าเน่า
เน่าในอยู่เนี่ย
ใน นอนตายไป3 รอบแล้วเออหมี
เฮ้ย เอ้ยมาทำไม
มาทำไมเนี่ยอ้วนมาเลย
เฮ้ยอินทีเลียน Sharpshooter เราได้มั้งยังเนี่ย
ยังไม่เห็นสักตัวเลย ขอ
ยังไม่เห็น Sharpshooter สักตัวเลยนะ
ยังไม่เห็นอ่ะ กูก็ยังไม่เห็นแหละ
ใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลย
นี่คือไม่ได้นับของน้องนะ
เออ
100 ซองของพี่เนี่ยเปิดไปแล้ว150 ซองถูกป่ะ
ใช่ของพี่
ก็ยังไม่ได้อันนี้ของน้องเนี่ยมาเกือบ50แล้วอินทีเลียน Sharpshooter ก็ยังไม่ออกนะครับ
ถูกยังไม่มาสัก
คือแม่งต้องแพงขนาดไหนวะ
อย่างเลย
เดี๋ยวนะมึงเพิ่งได้ไปเท่าไหร่นะ2-3 ตัว
เออแต่ของกู
ฟ้ากดที่อินทีเลียนดิ
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวกดนี้ก่อนกดนี้ก่อนเปิด ปึ้งกดที่อินทีเลียนดิกดคลิกขวาหน่อยดูข้างล่างไม่ใช่อันเนี้ย
อ๋อ
ดูเลยว่า Sharpshooter มายัง เนี่ยยังไม่มาเลยสักตัว
ยังไม่มีสักตัว
อินทีเลียน Sharpshooter ยังไม่มาเลย
แล้วนี่ฉันเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
62ขาดอีกเท่าไหร่
12
12 ซองโอ้เยอะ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 ยังได้เยอะ
12 ไป
ยังได้อีกเยอะ
กำลังคิดอยู่ว่าฮาปินัทโผล่มารูปเดิมนี่มันจะฮาขนาดไหนวะเนี่ย
โหทำได้ 3S 4SR แบบว่าฮาปินัท
<laughs>
4SR นี่
น้องก็จะแบบงงๆ
ขอ AA สักตัว
เฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าน้องเขาเพิ่งเมลอนเพิ่งมาตัวหนึ่ง
ขอครับ อาจจะเป็นเมลอนฟอยเราไม่ได้สังเกตเมลอนน่าจะมาหลายใบแล้ว
เหรอ
เอ้ย
เอี่ยงเหรอ
เดี๋ยวรอดูเมลอนว่ามันออกเพิ่มไหม
น่าสิ
แต่ตอนนี้อุปกรณ์ม้าจิตนี่ได้เกือบครบแล้วนะ
ถูก กูเห็นมาตาโดกัสตัวเนี้ย 3-4 รอบแล้วนะ
เยอะเลย
ตั้งแต่กูเปิดมาเนี่ย คือกูก็ไม่ได้แบบว่าชอบมันนะ
ปุ๊บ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 โชว์
เงียบกิ๊บ
เหลืออีก6 ซอง
เออทำไมฉันรู้สึกเปิดน้อยนะ
เราได้ของแรงอยู่นะปั๊บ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 
แรงแต่น้อยไง เคยไหมว่ากูเกลียดมึงเนี่ย
ชอบธาตุพืชเหรอฟ้า
ไม่ตั้งแต่อีออฟแล้วแน่นอน
ตั้งแต่อีออฟ
กูเลยเนี่ยกูเขินตัวเองเนี่ย ตั้งแต่อีออฟแล้วแม่ง
ตั้งแต่อีออฟแล้วแต่ตอนอีออฟก็เปิดได้เยอะนะเปิดจนครบเลยจริงๆ
เออ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ บางทีกูก็ไม่ได้ชอบธาตุพืชขนาดนั้น
มันเป็นญาติกันนะเมื่อกี้ไออะไรนะ
คีเลียป่ะ
คีเรียกับ
กับอามาโจ
อามาโจเป็นญาติกันเหรอ
อ่ะ
เอ้ยขี้ขวาดูดิ1 ใบ
นี่
ฟอยอีก1 ใบ2 ใบยังไม่ครบคู่เลยฟ้า
ยัง น้องยังเล่นไม่ได้
น้องยังเล่นไม่ได้
น้องบอกจะได้สักเด็กไหมครับพี่
เฮ้ยแต่มันมีโอกาสละ
เร็ว ที่ซีเรียวอ่ะ
มาว่ะ
ฟอยด้วยเป็นไง
ใกล้ละใกล้เคียงกับการเด็กม้ามันจะได้ไงในเมื่อม้าวีมีวีแม็กกับม้าวีเพิ่งจะมาตัวเดียว
ได้เด็กม้า ม้า ไม่เอาม้าลาย
เอาว่ะซองสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดโอกาสแล้ว
ใช่ หมดโอกาสแล้ว
เจ้าต้องหยุดเดี๋ยวนี้นี่คือตาของข้า
ถูก
นี่ไง
อย่างน้อย
น้องแม่งมาทางนี้ว่ะ
อย่างน้อยก็ได้ม้าจิตว่ะ
ม้าจิต2 ตัวแล้วขาด V Max อีก4 ใบ แล้วก็ V อีก2
<laughs>
ตัว ถ้าเราเปิด50 ซองนี้นะถ้าเราได้ม้า V กับ V Max เราจะช่วยให้น้องประหยัดงบไปได้อีกบาน
ถูก ประหยัดไปเยอะ
ถูก
แต่ AA น้องนี่สุดยอดจริงว่ะ100 ซองได้ตั้ง2 ตัว
โอ้โห
เกิดมาไม่เคยเห็น
double เซงคูด
เกิดมาไม่เคยเห็นเซนคูดเหรอ
ว้าพ่นไฟแม่งเลยฮู้
ไม่เคยเห็นเซนคูดเหรอ
พ่นไฟแม่งเลย
โคบาออนก็ไม่เคยเห็นเหรอ
พ่นไฟแม่งเลยพ่นไฟ เฮ้ย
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 เปิดต่ออย่าได้หยุดยั้งปั๊บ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 
แหม ปับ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 
ปั๊บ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 
ลูกปลาหมึกบานเลย
ตั้งแต่มึงเอาไอ้นั่นออกไปนะเอาม้าจิตขั้นหน้ากูนี่คือ
อะไร ชีวิต
ชีวิตกูลำบากเลยนะเมลอนมีเยอะแล้วเห็นไหม
2 ใบเอง
2 ใบอุ้ย2 ใบเองว่ะ
ก็บอกแล้วว่า2 ใบ คือมันโตกันมาเลยเนี่ย
แม่งต่อ มึงเอาร่างเบสิกมาให้กูด้วยเลยไหมจะได้ครบ
เย้
6 ซองแล้วว่ะ
นั่นน่ะสิ6 ซองแล้วด้วย
ซองต่อเนื่องแล้วว่ะยังไม่ออกเลย
6 ซองแล้วพี่
ต้องออกซองนี้แหละ
หมาลาย
ซองที่7
เซไบก้า
เซไบก้า
บ้าบอ
ซองที่7ต้องของแรงแล้วถ้าจะชดเชยกันด้วยจิตใจของผมที่บอบช้ำ
ช้ำ
ซองที่8
ช้ำมาก เริ่มช้ำแล้ว
ถึงช้ำถึงขั้นหนองในแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วอีกนิดเดียว
นี่ ไง ได้เล่นแน่ๆผมบอกเลย
โอ โอเคเนี่ยน้องได้เล่นแน่นอน
ได้น้องได้เล่นแน่ๆ แม่งเอ้ยโพลีกอน
โอ้ปวดหัว
ราคาถูกด้วยนะเด็กนี้
น่าสิ
เออ
แถมเล่นได้จริงด้วย
ใช่เมลอน3ใบละเมลอนจะครบละใบที่4
เออ เป็นห่วงว่า
จริงๆโอ้โหใบนี้ <laughs> ครบแล้วนี่ไง
ครบครบครบ
มึงกลัวว่าน้องเขาไม่ได้เมลอนครบนี่ไงเมลอนครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ถามน้องเขายัง
น้องบอกแล้วผม
มาน้ำยังไม่มาสักใบ
นั่นน่ะสิ ม้าน้ำไม่มีสักตัว
แล้วเขาจะเอาเมลอนไปทำอะไร
ถูก ตึ๊ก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 
อะไรวะเนี่ย
พนดัตอ่ะ
แต่น้องเขาน่าจะเล่นฮาปินัทได้แล้วเพราะว่าอุปอะไหล่มันนะถ้าไปซื้อแยกเนี่ยถูกมาก
เออ ถูก
โอ้ย แต่เด็กฮาปินัทเล่นสนุกนะเพียงแต่ แพ้ไอ้นั่นอย่างเดียวเอง
แพ้พวกหมีทั้งหลาย
ใช่ใช่แพ้วูลาโอจู่โจมต่อเนื่อง
หนักมาก
ใช่มันขึ้นลงแล้วมันตีทีคูณ2ตีคูณทีคูณ2
ใช่เจ็บ
เพราะนั้นช่วงหลังเขาเลยใส่ไอ้นี่เว้ย เขาเลยใส่ จี้วีค4ใบเลย
จี้ อืม
แต่ตั้งแต่จี้วีคมันก็ใกล้จะตกท้ายแล้วนะ
นั่นน่ะสิ อะไรเพโลลีมนี่นะ
ดีใจไว้ก่อน
ดีใจไว้ก่อนด้วย
ทำท่าดีใจไว้เหมือนจะต้องได้
เพโลลีมมาเลยนะมึง
แต่นี่ไม่ได้มาหลายซองเนี่ย
โกลุ โอ้เอ๊ะทำไมแห้งจังวะคุณ
หรือว่ามันจะไป
ไปคือค่ะ
เจ๋งตอนของมึงวะ
ใช่ มันต้องไปเจ๋งของตอนของฉันดิเออรีสักรอบ
7ซอง
รีสักรอบ
คือรอบนี้25ซองอ่ะกูได้มาใบเดียว
เออ
ยังไม่ออกใบที่2 3 4เลยนะ
นั่น
คือ25ซองมันควรจะออกประมาณ6ใบป่ะ
เออ
5-6ใบ
เออ
คือนี่ถ้าไม่ไปกระจุกกันตอนท้ายๆนี่คือ จะเจ๊งเอาเนี่ย
น่าสิ
โอ้โห
คือโปเกมอนทางโปเกมอนเขารู้เหรอว่าได้ AA สองใบแล้วพอแล้วมึง
คือเขาก็เห็นว่าเราได้ AA
สองใบ
2ใบก็เลยแบบพยายาม
พอพอแล้วพอแล้ว
ไม่แจกแล้ว
ทำไมมันให้แต่ลิงกอริลันด้าวะ ไม่ให้อินทีเลียนชาร์ปชูเตอร์เลยอ่ะ
มันไม่ให้ อินทีเลียนบ้างวะ คืออยากบอกว่าเนี่ย100ซองเนี่ยน้องๆดูไว้เลยนะครับว่าอินทีเลียนชาร์ปชูเตอร์เนี่ย
ให้ มันหายากมาก
มันหายากมากนะครับ
มันออก
คือไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะมีอินทีเลียนชาร์ปชูเตอร์กันเยอะๆนะครับ
เป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย เอามึงจิ้มกระต่ายทำไมเนี่ย
นี่ไง
คือกลัวน้องไม่มีเล่นแต่
กลัวน้องไม่มีเล่น เชี่ยเอ้ยน้องครับอย่างน้อยก็ยังดี
เนาะ
ได้เมลอนมา
กลัวน้องไม่มีเล่น
หมดแล้วเว้ย25ใบ
กู
เชี่ย
รีก่อนเลยกลัวน้องไม่มีเล่นเมลอน
25ใบได้3ใบ
เออ
เหี้ย
หนักพอๆกับกู
3ใบหรือ2ใบวะฮาปินัทอย่างเดียวปะ
ฮาปินัทล้วนเลยมึงอะ
ฮาปินัทกับเมลอนไอ้เหี้ย 12ซองออกใบเดียว
เออ
โอ้โห
อะไรเนี่ยมึงมาจะมานิวเนลตบตายเลยปลาหมึกเนี่ย ไม่
เนี่ยดูสภาพกูเป็นโจสิงสังเวียนแล้วตอนนี้
แห้งเลย
ต้องมาแล้วต้องมาแล้
เนี่ย
ว
คือน้อง
เนี่ยมันก็ออกมันก็ไม่ได้เยอะนะออกมา2ใบก็ไม่ได้เยอะ
ใครบอกนี่3ตัวแล้ว
3ตัวแล้วโอเค
เออ
แต่มันไม่ได้เล่นอ่ะมันก็เล่นตัวลิงตัวเก่าอยู่ดี
ใช่ไง ก็ใช่อ่ะดิ
ฮึบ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  บึง
กูก็ไม่ได้ว่ากูชอบเหมือนมึงนะ พิโลลีมนี่แม่งเป็นล้าน
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วเหนื่อยใจ
มีเป็นล้านตัวแล้วมั้ง
มันต้องมีอะไรดีๆผ่านมาผ่านมาอ๋อโหนี่เพิ่งมีเหรอเนี่ย
เพิ่งมีตัวแรกเป็นไงล่ะลิง
อ่ะ เชี่ยถือว่า
นากาเกะซารุ
โหดนะ
อุบะ
มาแล้ว3มาแล้ว3ใกล้3แล้ว 3แล้ว 3 แล้ว3แล้วมี AA
สามสามใช่สามใช่ไหม นี่ไงสาม
ตัวหนึ่ง
สามตัวสาม
เดี๋ยวน้องเขาไปซื้อ VMAX อีก4ตัวเล่นได้เลย
เออ
ปึ๊บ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  โอ้โหสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า งูอ้วนมาเลย
มันคิดถึงมึงเหรอมั้ง
อย่าคิดถึง
ตัวพวกนี้นี่ชอบมาหามึง
เออกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
อยากรู้ว่าระหว่างฮาปินัทกับ
กับม้าใครจะได้ก่อน
ใครจะมาก่อน ตอนนี้คือพยายามเปิดม้าจิตให้ออกเยอะๆนะครับ น้องเขาจะได้
คือมันมึงก็เป็นพลังจิตแหละแต่ว่ามึงก็ไม่ต้องโผล่มาให้กูเห็นนะ
คือถ้าน้องเขาเปิดเราเปิดเซตเป็นม้าจิตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยน้องเขาจะประหยัดงบไปเรื่อยๆตอนที่เขาไป
ซื้ออีกเอาไอ้เหี้ยจิ้มผิดตัว
ซื้อ
เอามาโจย เอามาโจย
คือตอนนี้น้องเขาประหยัดไปเยอะแล้วนะ
เออเยอะเยอะ
จริงๆ
ดีกว่าที่เราเปิดด้วย
โอ้โห เสียสล็อต SR ชิบหาย
กูอยากจะบอกว่ากูก็ไม่ได้ชอบมึงเหมือนกันโวเคเนียนเนี่ย
โหแม่งโคต
ใครให้มึงมาเนี่ย
รเสียหาย
คือกูเกลียดมึงมากเลยมึงโผล่ตั้งแต่ไอดีหลักเอ้าคิซิเลีย2ตัว
เขามีวิธีเล่นโวเคเนียนด้วยนะ
ก็มีแหละ
เล่นไอเนี้ยอะไรนะเล่นไอตัวเขาเรียกอะไรเนี่ยเล่นไอเฮียเนี่ย
ฮะ
เล่นไอเนี้ยมันบอกว่าจะเพิ่ม
ทำอะไรอ่ะ
HP 50 ให้กับโปเกมอนที่เป็นจู่โจมครั้งเดียว
อ่ะ อ๋อฮะ
แล้วมันก็เลือดเป็น270ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ตัวมันอ่ะก็ไอ้นี่อีกทีหนึ่งอ่ะ อะไรนะ
อืม
ติดผ้าคลุม
อ่ะ
แดนดี้เพิ่มเลือดอีก50มันก็จะกลายเป็นเลือด320แล้วเขาบอกว่าถ้าเลือดต่ำกว่า100มั้ง
อืม อืม
มันจะตีแรงขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ตายไงมันก็จะตีแรงไง
ขนาดโคคูณฟอย ก็ยังมาให้กูเห็น
แต่อย่าไปพูดถึงมันเลยโวเคเนียนเนี่ย
ช่างมันเถอะกูไม่ได้อยากให้น้องเล่น
เอ้ย
ชีวิตต้องมาเล่นลำบากโบเคเนียน
ขอม้าจิตหน่อย
เออ
ม้าจิต
ม้าจิตนะ
ม้าจิต
ม้าจิตนี่กูชนะเลิศเลย อืม แพนโดล่ามาเชียเมื่อกี้
ฮึบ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 
มาจิต
โอ้ เหลือเข้าสู่โซนสุดท้ายแล้วอ่ะ
สุดท้ายเลยจริงๆนะเนี่ย
ปุ๊บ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 
มาจิตไอเชี่ยคงสว่านไหม
เรียกม้าจิตทีไรเป็นตัวเด้งดึงตลอดเลย ทุกวันนี้แม่งกลายเป็นตัวแบบเด้งดึงในยูไนท์
สปริง มา
ม้าจิตนี่ตัวฆ่าม้าจิตเลย อึ้งอยู่ โอ้โห
ไอ้
ม้าจิต
มาจิตผมล่ะ
ม้าจิตม้าจิตม้า
จิต
มาเช็คเคนว่ะ
มาชิคเก้น
โอเค
ชุดนี้มัน2ตัว3อ่ะ
2ตัวแล้ว V Max ตัวหนึ่งไง
2ตัว โอ้
ก็เต็มที่ก็ใช้แค่3ตัวแหละตัวเนี้ย
กูลี
เหลือ5ซองสุดท้าย
กูก็ลี เผื่อน้องเขาจะได้มาจิตอีกสักตัว
ใช่ม้าจิต V ก็ได้ V Max ก็ได้ได้หมดเลย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เพียงเป็นม้าจิตก็พอ
โอ้แต่เป็น
กูไม่ได้บอกว่าม้าลาย
ม้าลาย <laughs> ขอให้เป็นม้าจิตก็พอแต่นี่มันม้าลาย
กูเกลียดม้าตัวนี้มากเลยใครให้มึงอยู่ในซองพวกนี้เนี่ย
เรียกม้าทีไรแม่งไม่ออกเป็น
แม่งเป็นม้าลายทุกรอบอ้าว
เฮ้ยครบไหม
ครบปะวะ
ไม่ครบ3
3ตัว
ไอ้เชี่ยเอ้ยลูก
โอ้โหลูกมึงมี 14 10ตัว
14 ตัว เชี่ยเอ้ย
มึงเผาบ้านนี่
ปึ๊บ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 
โอ้ยแพนโดล่า
อุ้ย โอเคซองนี้และซองสุดท้าย
อ้ายเสียว
ขอ
โอ้ยเด็ดเร็ว
โอ้ซองสุดท้าย
โอ้ยเยี่ยมหมดแล้ว
เชี่ย100ซอง โอ้
โอเค
ครบพอดีเฮียเอ้ย
102นี่อะไรได้ดิ
เฮีย แม่เจ้าเด็กนี้
น้องได้ไปเล่นปลาหมึกแทนทุกๆอย่าง
อ่ะ
ที่ไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
งง ไปดูกัน
เดี๋ยววันนี้เราสรุปตรงนี้ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหม
ใช่
8เฮ้ยเดี๋ยว
เลย
หนึ่งหนึ่งกี้8ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็
พันดุอ่ะ 10
9 10 11
11 12
12 13 14 15 16 17 18 18แล้วก็เทรนเนอร์ใช่ไหม
17 18 เทรนเนอร์ ใช่19
19 ก็19จาก 20ไอ้จาก100 ก็1ในประมาณ1ใน5โอเคแสดงว่า
จาก 100 ซอง
rate ปกติเราแค่รู้สึกไปเองหรือว่ามันจะมีช่วงที่เรามาทีๆเนาะ
แต่ว่าฮาปินัทเรานี่ไม่ธรรมดา
ฮาปินัทขาด1นะครับอันนี้ถือว่าเล่นได้เลย
ใช่ถ้าน้องอยากเล่น
แล้วก็ ถ้าน้องอยากเล่นนะฮาปินัทไปหาเพิ่มมาอีก1แล้วก็
อันนี้คือแนะนำ
น้องน่าจะมีหรือเปล่าโพลีกอนเนี่ย เดี๋ยวนะ
ไม่รู้สิ
โพลีกอนเดี๋ยวต้องดูก่อนน้องเขาบอกว่าเขาเคยเล่นมาก่อนแล้วเขาหยุดเล่นไป
เออ เออ
โพลีกอนไม่มี
ไม่มีสักตัวเลย
อันนี้น้องเขาต้องไปหาตัวนี้แต่จริงๆแล้วราคาตัวนี้ไม่น่าแพง
ใช่ฟูริกันแซดตัวนี้
โพลีกอนแซตัวนี้ไม่น่าแพง
แต่ถ้าน้องเขาไม่ได้เล่นมากกว่านี้ก็ต้องไปดูเรื่องจี้ด้วย
เออใช่ต้องไปดู Energy ด้วยเนาะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้นะ
ก็ต้องไปดูจี้พิเศษเนาะ
ว่าน้องเขามีจี้อะไรบ้างใส่อะไรได้บ้าง
โอ้ไม่มีเลย
My God
ก็ตอนนี้มีลัคกี้เนี่ยจี้แล้วอะได้แล้วหนึ่งลูก
อืม
ที่เหลือก็ต้องไปหาจี้รีไซเคิลกับ จี้วีการ์ดนะครับแต่จริงๆไม่น่าแพงออนไลน์ไม่น่าแพง
อ่ะใช่ แต่ก็ถามว่าถ้าน้องไม่เล่นฮาปินัทก็ต้อง
ก็ไปเล่นปลาหมึก
ปลาหมึกเล่นได้
ก็เล่นปลาหมึกก็มีเกตบอลเลเวลบอลเผลอๆน้องเขาอาจจะมีเลเวลบอลอยู่แล้วก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าเลเวลบอลเนี่ยมันจะมีรูปเก่าๆด้วย ไม่มี
โอเค
เฮ้ยไม่ใช่
อืม
นี่น้องเขามีเลเวลบอลครบแล้ว
อ่า อย่างน้อยเนาะ
น้องเขามีเลเวลบอลใช่ไหม
ใช่
มีเกรดบอลที่ต้องใช้
อ่ะเกรด
เกรดบอลนะเกรดบอล
อ๋อไม่ต้อง
เกรดบอลก็ไม่ต้องห่วงมั้งเยอะ
ห่วงมั้ง เยอะ
สิ่งที่น้องต้องไปหาน่าจะเป็นเอนเซน
เป็นเซน
ไม่มีเห็นไหม
เนี่ยไม่มี
เห็นไหมโชว์ not own
อืม
ผิด นี่เอนเซนน้องไม่มีน้องต้องไปหาเอนเซน4ใบก็น่าจะครบแล้ว
อ่า
ก็จะครบเด็ก
แต่ว่า
อ๋อก็จะเหลือพวกปลาหมึกคอนี่อะไรพวกนี้เนาะนิดหน่อย
ใช่ เหลือออกตันอะไรนิด
ซึ่งก็ไม่ได้หายากอะไรมากนะตอนที่เราเปิดออกตันก็ออกเยอะพอสมควรอยู่
หน่อย อืม ใช
ถ้าเทียบกับป่ริมาณเนี่ยที่เปิดมาเกือบ250กว่าซอง
ถูก
ไอ้นั่นยังไม่ออกเลย
หือ
อินทีเลีย
ถูก
นชาร์ปชูเตอร์ยังไม่ออกเล็ย
แล้วก ถ้าน้องจะเล่นม้าก็ต้องไปหาม้า VMAX นะ
ใช่ถ้าน้องจะเล่นม้าก็ต้องไปหาม้า VMAX
ซึ่งเราเปิดไม่ได้สักตัวเลย VMAX เนี่ย
อีก 4ตัวแล้วก็ต้องม้า V อีกใบหนึ่งนะถึงจะครบ
เออ ใช่ถึงจะเล่นได้
แต่จริงๆแล้วถ้าเอาม้าไอ้นี่ไปเทรดเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะได้หลายใบอยู่นะ
อืม
เพราะบางทีคนเขาก็ไม่ได้อยากเล่นอันนี้ โอเคก็วันนี้ก็ถือว่า
อืม
rate ไม่แย่นะครับประมาณ
แถมได้ AA ตั้ง2ใบ
ใช่ได้ A ทั้ง2ใบถือว่าเยอะนะ
ถือว่าเยอะมากแล้ว
เราแล้วได้ AA 2ใบไม่ว่าได้
เมลอนด้วย
เมลอนเป็น SR ด้วย
ถูก
เพราะนั้นก็เหมือนน้องเขาได้3ใบนะครับประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
อืม ภาษาไทยด้วย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะ